สวัสดีค่ะวันนี้เรามาต่อเรื่องสัญญาแห่งท้องทะเล EP2 นะคะ หลังจากที่หลี่ฉิงรู้ข่าวจากนายทหารคนหนึ่งเธอจึงได้ทูลแด่เสด็จลุงว่าเรื่องที่หมู่บ้านเซินเย่นั้นหลานขอไปช่วยชาวบ้านที่นั่นได้หรือไม่องค์จักรพรรดิแม้จะรักหลานสาวมากเพียงใดแต่เพื่อชาวบ้านและความสงบสุขของแคว้นก็มิอาจปฏิเสธได้หากหลานสาวของตนมีชีวิตรอดแต่ชาวบ้านถูกพวกปีศาจนั้นฆ่าตายคงเกิดการปฏิวัติแน่นอน ถึงหลี่ฉิงจะไม่มีวิชาการต่อสู้ที่สูงมากเท่าไหร่แต่เธอก็มีเพื่อนรักที่คอยอยู่เคียงข้างเธอคือเซินไห่ยี่ที่สามารถมอบพลังเพื่อช่วยเธอได้หลังจากที่เธอเข้าไปในหมู่บ้านเธอก็เห็นร่างของหวางลี่ที่นอนหมดสติอยู่ข้างๆบ้านของเธอเพราะถูกพวกปีศาจทำร้าย เมื่อเธอเห็นหนึ่งในเพื่อนรักต้องบาดเจ็บแบบนี้เธอจึงทนไม่ไหวแล้วกับพวกมันเธอจึงเอาผ้าที่พันคอเธอออกซึ่งเผยให้เห็นรอยอักขระที่เหมือนกับรอยคำสาปอะไรสักอย่างซึ่งมีพลังการทำลายล้างสูงและสามารถทำให้แคว้นลู่อดีตแคว้นศัตรูของแคว้นหยางหายไปได้เลยทีเดียวก่อนเธอจะใช้พลังนี้ฆ่าปีศาจพวกนั้นเธอได้พูดคำคำหนึ่งออกมาหากชาติภพนี้ข้ามิได้อยู่กับคนรักขอเพียงภพเดียวที่ข้าจะได้อยู่กับคนรักก็เพียงพอเซินไห่ยี่ที่ได้ยินคำนั้นถึงเธอจะรู้ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็ห้ามนางมิได้เธอจึงตะโกนบอกคำสุดท้ายจากใจของเธอให้นางและทุกคนที่นั่นได้ยินข้ารักเจ้าหลี่ฉิงเจ้าคือคนเดียวที่ครั้งแรกที่ข้าได้เจอหน้าก็มิอาจลืมได้ทั้งวันและคืนข้าเฝ้ารอเวลาที่เจ้ามาเดินเล่นที่ริมน้ำตลอดแต่หลังจากนี้ข้าอาจมิได้พบเจ้าอีกหลี่ฉิงก่อนที่นางจะระเบิดพลังทั้งหมดนางได้หันหน้ามาหาเซินไห่ยี่และยิ้มทั้งน้ำตาให้แก่คนรักของนางนั่นคือยิ้มสุดท้ายที่เซินไห่ยี่ได้เห็นจากคนรัก หลายพันปีผ่านไปไวเหมือนโกหกในยุคปัจจุบันเซินไห่ยี่ก็ยังคงตามหาหลี่ฉิงที่เธอรักจนวันหนึ่งเธอได้ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าและมีผู้หญิงคนหนึ่งหอบของพรุงพรังวิ่งมาชนเธอ ผู้หญิงคนนั้นได้ขอโทษเธอและเก็บของทั้งหมดที่หอบมาเมื่อเซินไห่ยี่ได้เห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็ถึงกับช็อกเพราะเธอมีหน้าตาที่เหมือนกับหลี่ฉิงม มากๆเซินไห่ยี่จึงได้อาสาช่วยถือของที่เธอหอบมาและถามชื่อของเธอไปด้วยผู้หญิงคนนั้นได้บอกว่าเธอชื่อหลี่ชิงเหมือนกับคนรักเก่าของเซินไห่ยี่และเธอก็เป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาที่เป่ยจิง EP 3 จะมาต่อนะจ๊ะจุบจุบ